ซึ่งเป็นคาร์ซีทที่น้องภูผาใช้มาตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะ ก็คือช่วงนั้นเนี่ยแม่แยมคลอดปุ๊บแม่แยมก็ฝึกให้น้องนั่งคาร์ซีทเลย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแม่แยมรีวิวค่ะ อี พี นี้นะคะแม่แยมจะพูดถึงการเดินทางของลูกน้อยนะคะ ซึ่งปกติผู้ใหญ่เวลาที่เดินทางโดยรถยนต์เนี่ยเราก็จะคาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ แต่เบบีตัวน้อยของเราเนี่ยเขาไม่สามารถคาดเข็มขัดได้ เพราะฉะนั้นคุณแม่ค่ะแม่แยมแนะนำนะคะคาร์ซีทค่ะ ต้องเลือกซื้อคาร์ซีทที่ได้มาตรฐานความปลอดภัยจริงๆนะคะ แล้วที่สำคัญแม่แยมมีเกณฑ์การเลือกคาร์ซีทอย่างหนึ่งก็คือ
ห้า ข้อที่คุณพ่อคุณแม่ควรคำนึงถึงเมื่อเลือกซื้อคาร์ซีทนะคะ ข้อแรกเลยก็คือเลือกซื้อคาร์ซีทที่ได้มาตรฐานมีสัญลักษณ์ การรับรองที่ชัดเจนนะคะ ข้อสอง เลือกคาร์ซีทที่เหมาะกับอายุและน้ำหนักของลูก ข้อสาม เลือกคาร์ซีทที่เหมาะกับรถค่ะ ข้อสี่ ไม่เลือกซื้อคาร์ซีทมือสองค่ะ อันนี้อันตรายมากเลยนะ ข้อห้า เลือกคาร์ซีทที่มีศูนย์ซ่อมบริการในประเทศไทยค่ะ เพราะเวลาที่เรามีปัญหาอะไรเงี้ย เราสามารถที่จะส่งซ่อมในไทยได้เลยนะ
ซื้อทั้งทีก็ซื้อคาร์ซีทให้ปลอดภัยไปเลยดีกว่านะคะสำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวแม่ยามจะแนะนำนะ Welldon รุ่น Cocoonlove ซึ่งเป็นคาร์ซีทที่น้องภูผาใช้มาตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะ ก็คือช่วงนั้นเนี่ยแม่ยามคลอดปุ๊บแม่ยามก็ฝึกให้น้องนั่งคาร์ซีทเลย เผื่อมีแม่ๆท่านไหนที่สนใจคาร์ซีทเนี่ยแม่ยามแนะนำเลยเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ สามารถใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะ ตอนเนี้ยน้องภูผาก็ หก เดือนแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่ายังสามารถนั่งได้อยู่นะ ถึงภูผาเขาจะตัวใหญ่นะ ก็สามารถนั่งได้อยู่ แล้วก็เขาจะมี support นะคะ บริเวณศีรษะให้ทั้ง สี่ ชั้นเลย ตอนเนี้ยน้องภูผาก็เริ่มโตและก็อาจจะถอดตัว support ออกมาได้นะคะ ปรับตามสรีระของลูก ปรับตามช่วงวัยนะคะ เขาออกแบบรูปทรงไข่เปรียบเสมือนครรภ์มารดา อันเนี้ยแม่ยามเชื่อเลยนะคะ เพราะว่าน้องภูผาขึ้นรถทีไรเนี่ยหลับทุกทีเลย บ่งบอกเลยว่าเขานั่งแล้วสบายจริงๆนะคะ ปรับได้ เจ็ด ระดับนะคะ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนี่สำหรับการหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ คาร์ซีททั่วๆไปอะค่ะ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ราคาของเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะแรงนะคะ ราคาเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น สามหมื่น นะคะ แต่ว่า Welldon รุ่น Cocoonlove ราคาหลักพันเท่านั้นเองนะ ก็สำหรับใครที่สนใจก็ต้องไปอัปเดตโปรโมชั่นอีกทีนึงตอนที่แม่แยมซื้อนะ ก็จะเป็นช่วงของการเปิดตัว Welldon ด้วยราคาดีมากๆเลยนะคะ เขาจะมีระบบสายรัดให้ทั้งหมด ห้า จุดนะคะ เพื่อเป็นการ safety เนาะ มีรับประกันให้ด้วยทั้ง สอง ปีแน่นะคะ รุ่นนี้เนี่ยใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดถึง สี่ ปีเลย ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากจะสั่งซื้อนะคะ Welldon รุ่น Cocoonlove เดี๋ยวแม่แยมจะแปะ คิว อาร์ Code ไว้ท้ายคลิปนะคะ สำหรับรายการแม่แยมรีวิวต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ